บ้านวาเล่มัน บ้านวาเล่นะฮะอ่า จะเป็นแบ่งเป็นบ้านวาเล่เหนือบ้านวาเล่ใต้ครับ คนอยู่น้อยมากนะที่นี่ ประชากรมีไม่น่าจะถึง โดยเฉพาะบ้านวาเล่เหนือเนี่ยจะกลายเป็นเป็น ร้างกว่า กว่าบ้านวาเล่ใต้ นะสองข้างทางที่เราลงกัน ผมจะย้อนถึงแหล่งท่องเที่ยวในพบพระใหม่นะฮะ <coughs> ผมไปดูมาเมื่อวันก่อนนะเป็น น้ำพุร้อนบ่อน้ำพุร้อนอยู่บ้านห้วยน้ำนัก อยู่ห่างจากตัวพบพระประมาณห้ากิโลเมตร พบว่าเดี๋ยวนี้เขาประกาศเป็นพื้นที่อุทยานนะรวมเป็นกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเจริญ ตอนนี้เขาทำเป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำแร่ฮะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่างบประมาณของของอะไรเอ่ยได้ยินมาว่าเป็นของอบจแต่ว่า สร้างเสร็จมานานแล้วแต่ ยังเปิดใช้งานไม่ได้และผมก็มองไม่เห็นว่า เขาจะเปิดแล้วจะคุ้มค่าอะไรกับที่งบประมาณที่บูรณะไปมากมายฮะ ว่า นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอาบน้ำแร่เนี่ย ผมยังมองว่า ไม่มีใครจะเข้ามามากนัก ลำพังคนภาคเองก็ไม่ค่อยสนใจหรือว่าจะมีวิถีชีวิตสำหรับคนเมืองที่จะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไปนวดสปาอะไรมากมายฮะ ผมทำทำให้มองว่าอาจจะแป๊กได้กับบ่อน้ำร้อนแห่งนี้ รถอะไรผ่านเราเออเป็นรถของการโทรศัพท์อะ ไม่รู้ว่าไปติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านวาเล่หรือเปล่า ติดตั้งได้ช้ามากฮะทำเรื่องแจ้งไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะมาติดตั้ง แจ้งเรื่องไปประมาณสี่ห้าครั้ง อ้างว่าส่งเรื่องให้ช่างไปแล้ว กว่าจะมาติดโอ้โหเหนื่อยฮะ อย่างว่าแล้วอำเภอพระ โดยเฉพาะตำบลพระนะมี มีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแค่องค์การโทรศัพท์ ที โอ ที นะ ทำให้ ผู้ใช้งานไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปใช้อย่างอื่น ต้องจำใจครับก้มหน้าก้มตา ใช้ ที โอ ที ต่อไป โดยผมเอง ถ้ามีอย่างอื่นผมก็คงไม่ใช้ ที โอ ที ฮะ ก็ต้องรอ ทีบอร์ดแบนนะไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ เห็นบอกว่าอยู่จาก ตอนนี้สายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพิ่งไปถึงบ้านสะโอ ผมปั่นจับกล้องอยู่เนี่ยผมจะปั่นอยู่ที่เกียร์ห้าตลอดนะฮะไม่ไม่เร็วมากปั่นช้าๆค่อยดูวิวไป ด้านหลังใช้เกียร์ห้าจานจานหน้าใช้เกียร์สองฮะ นี้ก็ใกล้จะมืดจะค่ำแล้วฮะ เราต้องคงรีบปั่น ก่อนที่จะมืดฮะก่อนที่จะถึงอำเภอพบพระ นี่ก็เป็น บ้าน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีก็ได้ครับ ลูกอีกแล้ว อ่าที่เร็วๆนี้อย่าตกใจนะฮะไม่ใช่ผีข้างถนนฮะ มันกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยงฮะอยู่ตามเขตชายแดนไทย มา เข้ามาทำมาหากินมารับจ้าง ครับ พื้นที่ในอำเภอพระเยอะแยะมากมาย แต่หลังจากที่มีอ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการประกาศประชาคมอาเซียน แล้วก็หลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้ง ในพม่าไปเมื่อล่าสุดนี้ซึ่งนางองซานซูจี สามารถชนะการเลือกตั้งเข้าเป็นสสได้ ทำให้ชาวพม่ามีความตื่นตัวเรื่องการเมืองมากขึ้น เริ่มทยอยกลับประเทศครับเพราะว่าเชื่อว่าประเทศของเขาจะเป็นประชาธิปไตยจะไม่เป็นเผด็จการภายใต้รัฐบาลทหารพม่าอีกต่อไป ซึ่งผมก็ยังยังมองว่าประชาธิปไตยในพม่ายังยังเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้นฮะ ยังเป็นภาพลอยๆยังไม่สามารถ ชี้วัดได้ชาวพม่าก็ยังดีใจอยู่ฮะ ก็เดินทางกลับเข้าไปประเทศเขา เยอะแยะมากมายบางส่วนก็เข้าไปกรุงเทพเยอะแยะ ทำให้ทุกวันนี้อำเภอพระ ขาดแรงงานต่างด้าวออกไปเยอะ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับ เกษตรกรที่นี่ต่อไปเพราะว่าไม่มีแรงงานต่างด้าวไปใช้งานอีก นี้เราปั่นมาใกล้ถึงปากทางเข้าบ้านมอเกอร์ไทยแล้ว มอเกอร์ไทยก็ มอเกอร์ไทยจะเป็น หมู่บ้านติดชายแดนไทยพม่าอีกแห่งหนึ่งฮะ อยู่ฝั่งตะวันตกของอำเภอพบพระ ก็อยู่ติดกับชายแดนไทยพม่า ชาวบ้านก็จะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำน้ำเมยเลยฮะ ติดกับพม่าเลยซึ่งบ้านมอเกอร์ไทยนี้นะผมเล่าให้ฟังว่า พลตรีณขมุยนะ ผู้นำทหารสูงสุด ของกองทัพกะเหรี่ยง โกทูบลอหรือ เค โอ พำนักอยู่ที่นี่นะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะเปลี่ยนเกียร์นิดหนึ่ง ลองพื้นไว้ก่อนฮะ เราขึ้นดอยฮะต้องเปลี่ยนเกียร์ หมาน้อย นี่ก็เป็นบ้านคนฮะ ดูมาสร้างอยู่ได้ไงอีก ว่าพบพระนะฮะเป็นเป็นเมืองที่เหมาะกับการ ปั่นกำลัง ปั่นจักรยานออกกำลังกายอย่างมาก ทิวทัศน์ สองข้างทางสวยงาม ไม่ไม่ถึงกับเป็นป่ารกรกดิบมากฮะ สามารถปั่น ออกกำลังกายชมวิว เนิน เขานิดหน่อย ชมแนวทิวเขา ฝั่งพม่าฝั่งไทย สวยฮะที่นี่แนวทิวเขา สวยงามมาก ข้างหน้าครับอีกหนึ่งร้อยเมตรจะเป็นปากทางเข้าบ้านมอเกอร์ไทยฮะ ที่ผมเล่าให้ฟังว่า เป็นหมู่บ้านติดชายแดนไทยพม่าซึ่งบ้านพลตรีนักขโมย ผู้นำทหารสูงสุดของกองทัพกะเหรี่ยงโกทูบอ หรือ เค เอ โอ มีบ้านอยู่ ฝั่งตรงข้ามมอเกอร์ไทยเนี่ย ตรีนักมวย ถูกรัฐบาลไทยออกหมายจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่าหัวหนึ่งล้านบาทนะโทษฐานเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งล่าสุดก็เป็นประเด็นร้อนเมื่อ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรี มหาดไทย เวลาเริ่มมืดแล้ว นี่ปากทางเข้าบ้านมอกไทย มาแล้วครับ มาพบกลุ่ม จอดรอพักครับ นี่เป็นแก๊งจักรยานที่เราปั่นมาด้วยกัน <coughs> สี่ห้าคันฮะ ปั่นมาวันแรก
วันจันทร์วันจันทร์วันดี ชดเชยซ้ำจากวันดีกับงาน